ค่ะ วันนี้มาดูข้อสอบมาตรฐานชั้นปีที่สามชุดที่สอง ดนตรีนาฏศิลป์ นะคะ มีทั้งหมด สี่สิบ ข้อ ข้อหนึ่ง เครื่องดนตรีข้อใด มีรูปร่างลักษณะ คล้ายเลข แปด ตอบ กีตาร์โปร่ง เพราะว่ามีรูปร่างซึ่งคล้ายกับเลขแปด อ่า ถ้าวาดง่ายๆก็น่าจะเป็นออกคล้ายๆแปดอย่างเงี้ยมั้ง รูปกีตาร์ กีตาร์โปร่งอะนะ ข้อสอง เครื่องดนตรีข้อใดมีลิ่มนิ้วเหมือนเปียโน ตอบ เหมือนเปียโนคือเมโลเดียน เพราะว่าเมโลเดียนเป็นเครื่องดนตรีที่มีลิ่มนิ้วเป็นส่วนประกอบของตัวเครื่องดนตรี ซึ่งนักดนตรีจะต้องกดลิ่มนิ้วให้เกิดเป็นเสียงนะ เราจะต้องกดนิ้วเป็นเสียงใช่ไหม กดนิ้ว ข้อสาม เครื่องดนตรีข้อใดไม่ได้ทำจากโลหะ ตอบไวโอลินไม่ได้ทำจากโลหะ เพราะไวโอลินทำจากไม้เหมือนกับกีตาร์โปร่งนะ ทำจากไม้เหมือนกีตาร์โปร่งเลย นะ แล้วก็คล้ายๆกีตาร์โปร่ง ส่วนฉาบทรอมโบเซ็กโซโฟน แซกโซโฟน ทำจากโลหะนะ อันนี้ทำจากโลหะ แซกโซโฟน อันนี้ก็ทำจากโลหะเหมือนกัน นะ ที่ทำไม่ได้ทำจากโลหะก็คือไวโอลิน ทำจากไม้ ข้อสี่ เครื่องดนตรีข้อใดมีรูปร่างลักษณะเอาต่างจากพวก ต่างจากพวกคือกลองชุด เพราะกลองชุดเป็นเครื่องดนตรีประกอบด้วยเครื่องตีนะ กลองชุดใช้ตี มีลักษณะเป็นกลองหลายขนาดมาจัดรวมกัน ส่วน เรคคอร์เดอร์ พิคโคโลฟลุต เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า พวกนี้เป็นเป่าหมด นะคะ มีลักษณะคล้ายกับขลุ่ย นะ พิคโคโลก็เป่า ที่ตีก็คือกลองชุดเท่านั้น ข้อห้า เครื่องดนตรีข้อใดมีรูปร่างลักษณะคล้ายกัน สล้อกับซอด้วงคล้ายกัน เพราะว่าสล้อและซอด้วงเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสี เอาไว้สี มีคันชักซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ถูสายเสียงให้เกิดเสียง ส่วนตัวเลือกข้ออื่นมีรูปร่างลักษณะต่างกันนะ สล้อซอด้วงเนี่ยไว้สี สัญลักษณ์นะตัวโน้ตนี่ลักษณะนี้ตรงกับชื่อเรียกใด เขาเรียกตัวขบเบ็ดสองชั้น เพราะตัวขบเบ็ดสองชั้นเป็นชื่อเรียกสัญลักษณ์ลักษณะเหมือนตัวดำแต่มีหางสองชั้นก็เลยเรียกว่าขบเบ็ด สองชั้น ข้อเจ็ดโน้ตตัวดำหมายถึง ข้อใดโน้ตตัวดำหมายถึงนี่ นะโน้ตตัวดำเพราะเป็นสัญลักษณ์โน้ตสากลมีชื่อเรียกว่าโน้ตตัวดำส่วนวงกลมคือโน้ตตัวกลมนะ วงกลมอ่านว่าโน้ตตัวกลม โน้ต ตัว กลม ส่วนโน้ตตัวเห็นตัวนี้ อ่า เขาเรียกว่าโน้ต ตัวขาว เรียกว่าโน้ต ตัวขาว นะ ส่วนอันนี้เขาเรียกโน้ตเขบ็ตสองชั้น อันนี้นะดำๆนี่เขาเรียกโน้ตเขบ็ตสองชั้นเพราะมันมีสองชั้นน่ะ โน้ตเขบ็ต สองชั้น นะโน้ตเขบ็ตสองชั้นก็จะเป็นสองชั้นอย่างนี้นะโน้ตตัวดำก็คือตัวนี้ นะโน้ตตัวดำ อันนี้ตัวกลมนะกลมๆอันนี้โน้ตตัวขาวอันนี้โน้ตเขบ็ตสองชั้น ข้อแปด for fun สัญลักษณ์นี้เทียบกับเสียงใด ตอบเสียงฟา เสียงฟาในโน้ตเพลงไทยส่วนเสียงสัญลักษณ์ดอ ส่วนเสียงโดใช้สัญลักษณ์ดอเด็ก โดคือดอเด็ก ส่วนเสียง มีใช้สัญลักษณ์มอม้าสัญลักษณ์มอม้า ส่วนเสียงซอนใช้สัญลักษณ์ซอโซ่นะ นะเพราะฉะนั้น ฟาก็ใช้ฟอฟันข้อเก้าข้อใดไม่เกี่ยวกับรูปแบบจังหวะเพลงไทยไม่เกี่ยวกันกับจังหวะเพลงไทยคือจังหวะฉาบ นะ เพราะในการบรรเลงดนตรีไทยไม่ใช้ฉาบตีกำกับจังหวะส่วนมากฉาบจะใช้ตีจังหวะร่วมกับเครื่องดนตรีชนิดอื่น เช่นกลองยาวกลองสองหน้านะ ส่วนมากฉาบเนี่ยไม่เกี่ยวกับจังหวะเพลงไทย และมักจะใช้ตีจังหวะร่วม กับเครื่องดนตรีอื่นนะ ตีร่วม กับกลองยาว กลองสองหน้าเป็นต้นนะ ข้อสิบ สัญลักษณ์อย่างนี้ คือมีความยาวเสียงเท่ากับข้อใด หนึ่งตัวโน้ตเท่ากับ สอง สอง รวมแล้วเป็นสี่ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ จะมีความยาวเสียงนะเท่ากับ เห็นตัวนี้ไหมเท่ากับสี่ตัวอย่างละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเท่ากับสี่ก็เท่ากับตัวขาวสอง สองบวกกันก็เท่ากับสี่เหมือนกันเท่ากับตัวดำอย่างละหนึ่งก็เป็นสี่ ข้อสิบเอ็ด เพลงประจำโรงเรียนมักใช้เปิดในโอกาสใด ก็เปิดในงานแข่งขันกีฬาสีนะ กีฬาสี เพื่อเชื่อมความสามัคคีกันนะ เช่นงานวันก่อตั้งโรงเรียนงานแข่งขันกีฬาสี นะ เป็น ข้อสิบสอง เพลงใดไม่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ เพลงค่าน้ำนมไม่เกี่ยวกับชาตินะ ที่เกี่ยวกับชาติเพลงชาติไทย เพลงสดุดีมหาราชานะ แล้วก็เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงค่าน้ำนมเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระคุณของแม่นะ เพลงค่าน้ำนมเกี่ยวกับบุญคุณของแม่ ที่เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ ข้อสิบสาม ข้อใดเป็นการออกเสียงเอื้อนได้อย่างถูกวิธี คือการเอื้อนเสียงตามจังหวะและทำนองเพลงอย่างถูกวิธี นะ เราจะเอื้อนให้ถูกตามจังหวะ จึงจะมีความไพเราะและจะไม่เอื้อนตามเสียงเครื่องดนตรีชนิดใดชนิดหนึ่งหรือเสียงขับร้อง ข้อสิบสี่ วิธีใดช่วยรักษา เสียงร้องให้คงที่สม่ำเสมอ คำตอบก็คือหายใจให้สอดคล้องกับจังหวะเพลง นะ จะช่วยให้มีช่วงเวลากักเก็บลมหายใจได้อย่างเหมาะสม เพียงพอต่อการขับร้องในแต่ละช่วงเพลงทำให้รักษาระดับเสียงได้คงที่สมัครสม่ำเสมอได้ ข้อสิบห้า เพราะเหตุใดการเต้นแอโรบิกจึงต้องเคลื่อนไหวด้วยท่าทางกระฉับกระเฉง เพราะต้องการให้ส่วนต่างๆของร่างกายได้ออกแรงนะ มันก็เลยกระฉับกระเฉง เพราะจะได้เหงื่อและเป็นการออกกำลังให้ร่างกายแข็งแรง ข้อสิบหก รำวงมาตรฐาน จัดเป็นการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบเพราะเหตุใด เพราะต้องรำตามท่ารำที่กำหนดไว้อย่างมาตรฐาน ผู้แสดงจะต้องได้รำในท่าที่กำหนด ไม่สามารถประดิษฐ์ท่าไล่รำขึ้นมาใหม่เองได้ ข้อสิบเจ็ด คุณภาพของเสียงขับร้อง สังเกตได้จากการเปล่งเสียงของผู้ขับร้อง เสียงเพลงมีคุณภาพแค่ไหน โดยพิจารณาจากปัจจัยเช่นพลังเสียงที่เปล่งออกมาความถูกต้องตามจังหวะและทำนองเพลง การออกเสียงตามอักขระวิธี เป็นต้น เสียงดนตรีที่มีคุณภาพสังเกตได้จากข้อใด คำตอบคือการบรรเลงที่สอดคล้องกลมกลืนกัน จะทำให้เสียงดนตรีมีความไพเราะน่าฟัง เมื่อได้ยินก็มีความรื่นหู ข้อสิบเก้า เพลงสดุดีมหาราชา มักมีบทบาทใช้ในวันสำคัญใด ตอบวันพ่อแห่งชาติ เพราะเพลงสดุดีมหาราชาเป็นเพลงที่มีเนื้อหากล่าวถึงสรรเสริญพระมหากษัตริย์ มักใช้เปิดหรือบรรเลงในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะวันพ่อแห่งชาติ หรือวันที่ ห้า ธันวาของทุกๆปีที่ผ่านมา ข้อ ยี่สิบ เพลง Jingle Bell มักใช้เปิดในวันสำคัญใด Jingle Bell Jingle Bell Jingle All the Way คำตอบคือวันคริสต์มาส ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ขับร้องในเทศกาลขอบคุณพระเจ้า นะ แล้วก็มีคนมาร้องในเทศกาลคริสต์มาสฟังง่ายร้องง่ายจึงเป็น เพลงประจำนะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ข้อใดเป็นลักษณะสำคัญของเพลงท้องถิ่น คำตอบคือมีจังหวะและทำนองที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน เนื้อเพลงมีลักษณะสั้นๆไม่ยาวมาก ข้อ ยี่สิบสอง ภาษาเขมรมักพบในเนื้อร้องของวงดนตรีพื้นบ้านข้อใด ตอบ วงดนตรีพื้นบ้านภาคอีสาน ก็คือ ท้องถิ่นภาคอีสานบางพื้นที่มีชายแดนติดประเทศกัมพูชา จึงรับเอาวัฒนธรรมทางภาษามาใช้ รวมถึงเนื้อร้องของวงดนตรีพื้นบ้านในท้องถิ่น เช่นวงกันตรึม ข้อ ยี่สิบสาม ดนตรีพื้นบ้านนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร คำตอบก็คือใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจ บรรเลงเพื่อสร้างความสนุกสนาน ผ่อนคลายความตึงเครียด จึงนำมาใช้พักผ่อนในชีวิตประจำวันของเราได้ ข้อ ยี่สิบสี่ ข้อใดเป็นการนำดนตรีพื้นบ้านไปใช้ในโอกาสสำคัญในท้องถิ่น คือการตีกลองยาวในขบวนแห่นาค แห่นาค เพราะประเพณี บวชพระเป็นประเพณีที่มีอยู่ทุกท้องถิ่นของไทย และถือเป็นประเพณีที่สำคัญของท้องถิ่น นะ สำคัญของท้องถิ่น จึงจึงมักเห็นการนำกลองยาวไปร่วมบรรเลงในขบวนแห่นาค บ่อยๆ ข้อ ยี่สิบห้า การแสดงท่าประกอบเพลง ในความหมายว่ารักต้องแสดง อย่างไร คำว่ารัก โดยใช้ มือสองข้างประสานแนบอก คือการแสดงความความรัก ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้อง ก็ จบถึงข้อ ยี่สิบห้า แต่เพียงเท่านี้ค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ